สวัสดีเฟรดดี้ให้ให้สวัสดีบอนนี่ นี่นายเห็นยาไหม เขาคงไม่ได้ใส่ชุดสีขาวๆนะ <laughs> คิดน่ะ เออช่างเถอะ แต่ฉันก็ต้องหาเขาเจอก่อนที่เขาใส่หมวกออกฉันน่ะ งั้นก็ดี งั้นเขาไม่อยู่แถวนี้หรอก งั้นนายต้องไปหาเขาสิ ไอ้ยอม มึงเจอกูแน่ อ้าโอ้ย เจ็บชิบหายเลย เฮ้ยนายหายามเจอแล้วเหรอ เฮ้ย ก็มันอยู่ตรงนั้นไม่เห็นเหรอ ไม่น่ามันเฟรดดี้อะ ไม่ มันเอาหัวของเฟรดดี้มาใส่รอบเพื่อมาหลอกนาย รู้ไหมตัวสแกนหน้าแกพังเอา โอ้ย ถ้าเขาเป็นเฟรดดี้จริงทำไมเขาไม่กระพริบตาตอนส่องไฟฉายใส่หน้าฉัน ฉันคิดว่านายกลัวเขาซะมากกว่านะกูมันเนี่ยนะ ฉันควักตาแกออกมาให้ดูเลยเนี่ย เฮ้ยฟ็อกซี่ใจเย็นหน่อยได้ไหมไม่ในสถานที่ที่แห่งนี้มีแค่คนเดียวที่รู้ว่ามันเป็นตัวปลอมหรือเนี่ยเร็วลุนบอยขึ้นมาหาฉันหน่อยฉันไม่สนหรอกว่าเฟรดดี้เขาจะเป็นยังไงฉันก็จะฉวัดมือเขาและเอาถ่านดับเบิลเอมาใส่ซะนี่กว่า โหยพอนที่แสดงตัวออกมาสิยามบ้าเอ้ยอืมฉันว่านายก็บ้าของเขานะ โอ้ยเอ้ยแล้วเฟรดดี้อยู่ไหนล่ะเฟรดดี้มีสองตัวได้ใช่ไหมเฟรดดี้เฟรดดี้เฮ้ยเออล่ะตอนนี้ก็มีเฟรดดี้สองตัวตัวนี้ เยี่ยมเลย โอ้พระเจ้าบอนนี่กลัวจะฆ่ามึงว่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออก็ตามหายามกันก็มันนั่นแหละยามเว้ยอืมแล้วคิดจริงๆว่ามันคือเฟรดดี้ฟ็อกซี่โอ้บ้าเอ้ยแกเลยเฟรดดี้แล้วนั่นจะไปไหนอะฮะพ่อขอไปขี้ก่อนนะเฮ้ยไม่ใช่ว่าได้สับสนนะเฮ้ยบอนนี่พอนะเออน่าได้อะเฮ้ยแมงโก้ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมันคือยามเป็นพวกโง่ยามงั้นเหรอยามงั้นเหรอองค์ยามมากน้องไม่ไม่ไม่ฉันเฟรดดี้ไงจำได้ไหมโอ้พระเจ้า